เอาละฮะก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive นะฮะโอ้โห กับตัวละคร Spectre หรือ Killer นะฮะ The HEARTROCKER พี่เอกนั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่แบบว่าตั้งตารอมานานนะซึ่งผมก็เป็น FC พี่แกอยู่แล้วนะก็คือแบบว่าติดตามเกมมาตั้งแต่สมัยแบบเบาะนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่ love ๆนะฮะแล้วตอนนี้แกมี ตัวละคร Killer เป็นของตัวเองนะฮะซึ่งบอกเลยนะว่าเนื้อเรื่องของ The HEARTROCKER นะฮะเป็นอะไรที่โคตรเศร้านะฮะโคตร dark หม่นหมองแทบจะร้องไห้เลยนะฮะแต่พอมาตัวเกมหลังจากที่ดูคลิปของช่องพี่เอกแล้วก็ช่อง Home Sweet Home Survive นะบอกเลยนะว่าเสียงพากย์กลบหมดเลยฮะอย่างกับหนังคนละม้วนนะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เอาละฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะฮะเราจะไปดูตัว skill นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมนะฮะกูลืมหมดแล้วว่า skill คืออะไรบ้างนะครับผม นะฮะก็ skill แรกนะฮะเสียงกรีดร้องนะฮะก็คือจะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกไปทางด้านหน้าเป็นระยะเวลา13 เมตรนะฮะแถวบ้านบอกเรียกครึ่ง map โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรไกลนะฮะแล้วจะทำให้ผู้รอดชีวิต โดนคลื่นเสียงนี้นะฮะจะไม่สามารถใช้ item อะไรได้เลยหรือก็คือเป็นใบ้แดกนั่นเองนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรจะดีแม่ต้องลองใช้นะฮะ ส่วน skill ต่อไปนะฮะเป็นเสียงสะเทือนนะฮะก็เมื่อทำลายสิ่งของภายในฉากนะฮะก็จะสร้างคลื่นเสียงวงกลมเป็นระยะเวลา 13 เมตรนะฮะผู้รอดชีวิตที่จะโดนคลื่นนี้นะจะทำให้ช้าลงและแสดงออร่าของผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับผมโอ้โหก็คือเห็นออร่าหน้าไม่หมองนั่นเองนะครับผมใครซ่อนตรงไหนนี่คือเห็นหมดนะฮะ เอาว่าไม่เสียเวลานะเข้าเกมเลยดีกว่าไปจุกลู โอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหกูนึกว่ากูจะหลับซะแล้วโอ้โห ดูจากทรงแล้ว 90% นี่น่าจะเล่นพี่เอกนะโอ้โหแม่งรอตั้งนานบอกเลยกำลังฮิตฮะโอ้โหเพิ่งมากดพร้อมไปเลยครับผมเอาล่ะทีนี้เราจะแบบว่า ได้ฟังเสียงแบบ The HEARTROCKER ใกล้ๆแล้วว่ะได้แบบว่าได้ยินเสียงหูแตกกันแล้วว่าจังหวะนี้ฮะไปว้าแล้วก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าถ้าตานี้ผมเล่นแล้วไม่สามารถฆ่าใครได้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครนะฮะ <laughs> กูกากเองนะ มาฮะ นี่มาเว้ยมาแล้วฮะเอาล่ะพี่เอก The HEARTROCKER วัดล้างโอ้โหยี่ด่านวัดล้างแม่นึกว่าจะแบบว่าเจอแบบด่านใหม่สินะเนี่ยเอาล่ะฮะ ไอ้ โอ้โห เป็นเสียงกรี๊ดที่แบบว่าคุ้นเคยและคุ้นหูดีมากฟังกี่ทีนี่ก็เป็นบุญหูมากที่หูกูไม่ดับเอาละไปแล้วมันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยโอ้โหเอาละฮะแบบว่าด้วยชุดที่แดงแป๊ด จุกรูแล้วแบบอยู่ไหนกันเนี่ย คิดทำไม พี่เอกหัวเราะทำไมไปนี่ไง มึง มันไปไหนแล้วอ่ะอ้าวชิบหายแล้วโอ้โห เร็วเกิน อ้าวชิบหายแล้วผมก็ไม่ทัน <laughs> โอ้โห ผมจะจัดการใครได้ไม่ได้ดูจะทรงนู่นเข้าไปข้างในกันแล้วเดี๋ยวผมไปดูข้างบน กันแล้วกัน เอ้ยพี่ปิงสีแดง ไม่โดนเลย โอ้โหไม่ แม่มเขาให้หนึ่งทีแม่กว่าจะโดนเอ้ยอัดน้ำหนักหน่อยฮะไป โอ้โหมันเฉียดชิวนิดเดียวมันรอดได้ยังไงกันวะไม่อยากจะเชื่อเลย ไป โอ้แล้วแบบวิ่งอย่างเร็ววิ่งเร็วอย่างมากวิ่งเร็วอย่างมากมันจะซิกแซกไหมมันจะซิกแซกมันจะ โดดลงไปแล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โห โอ้ยโดนตัว โดนหัวกับโดนตบกูมารวมมาแล้ว นู่นดีกว่าวะนู่นดีกว่าวะดักตรงนี้ฮะมาทางนี้ ผมว่ามันน่าจะมี ไอ้นี่มันน่าจะช่ำผมย้ายไปตัวอื่นกัน <laughs> นี่ไงเอาให้ โอ้ หนึ่งทีสิหนึ่งทีดีหนึ่งทีดี เอ้ย คีย์บอร์ดมหาปลัยไปไหนแล้วจ้าจังหวะนี้มันมองแบบ โอ้ เอานิดเดียวอุ้ย เอาไงล่ะฮะจังหวะนี้ มันมุดไปอีกแล้วว่า
หวดไปก่อนเด้
กูหวดไว้ก่อนเด้อะไรเด้เอ๊ะเด้เด้ไปไหนแล้วเด้ไปนู่นแล้วกดปิดปะเนี่ย โอ้โหแล้วมันไม่โดน น่าเอาให้ตายไปคนหนึ่งอ่ะ เอาไงล่ะ
ขอจับมือหน่อย
ขอจับมือหน่อย แค่ผมจัดการคนหนึ่งได้ผมก็สบายใจแล้ว <laughs> ที่เหลือกูจะแพ้ช่างมัน <laughs> ที่นี่คือมาเล่นเอาไฮเดี๋ยวจังหวะนี้ไปยาวๆโอ้โห คือแบบพี่เอกเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วสีแบบแดงแป๊ดหมดเลยอ่ะ เท่จัดๆฮะเซตนี้ skin นี้เป็นอะไรที่เท่มากเอาละ แล้วมันหายไปใส่กันหมดเจอแล้ว จ้าเอสตัวเองแวว จิบหายแล้ว มันจะตบผมไหมเนี่ยมันจะหวดผมไหม วิ่งไปวิ่งไปมันลงเอาอีกแล้ว ลงเก่งกันจัง จะร้องไห้แล้วอุ้ย สตันกันไป <laughs> มีแบบพี่เอกน่าจะร้องแบบอะไรเงี้ยอุ้ยโดนอีกทีนึงกูร้องเองก็ได้จังหวะนี้เอาไงล่ะมันห้ามโอ้โห
ตีแล้ว
ไงล่ะไปไหนล่ะข้างบนเหรอเอาดิไงล่ะฮะ ดักโดนดักไปจังหวะนี้ ไปโอ้โหแล้วแบบโดดอีกแล้วมันโดดกันเก่งเกินแล้วแบบ อยู่ไหนกันนะ ผมว่าไปจัดการ <laughs> จัดการปิ๊งซีแบงก่อนดีกว่าวะ เอ้ย ปิ๊งซีแบงไม่อยู่วะเอาดีปะวะจ้าเอ๋จ้าเอ๋มันอยู่ข้างบนเลยใช่ปะวะอยู่ข้างบนเลยนี่เลยนี่เลยข้างบนเลยอย่างเงี้ย จ้าเอ๋ตัวเอง อยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ข้างบนสิ <laughs> หาไม่เจอ เอา นึกว่าเจอ แล้วแบบเลือดเต็มแล้วว่าโอ้โหอะไรวะแต่แบบว่าเราจัดการไปแล้วรอบหนึ่งฮะถ้าเราเอาคืนได้เราก็น่าจะจัดการ เอ้ยอัดน้ำหนักกันไป
หวดไปก่อนเด้
หวด ไปก่อนเดะ
หวดให้เจ็บไปถึงหัวใจ
เจ็บไปทั้งหัวใจ เจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้โห
โอ้ย
แพ้
แบมไปหนึ่งที
หวดไปเลยโว้ย
เอ้ยไอ้เร็วเร็ว
เต็มเปรียบกับพี่น้อง
หัวไปหนึ่งทีเอาให้จบไปข้างหนึ่งฮะโอ้โหไปยาวๆ จะเอ๋ตัวเองขึ้นบนเหรอขึ้นบนอย่างนั้นเหรอขึ้นบนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยใช่ปะวะอันแน่อยู่นี่เองตัวเอง เชือดเลย <laughs> เจอเสียงกรี๊ดพิฆาตเป็นไงล่ะแทบร้องโอ้โหเอาละฮะเราเก็บไปหนึ่งแล้วฮะ เอาแล้วกดใช้เพลินเลยอะไรวะเนี่ยไปยาวๆเอาล่องหนยังไงเนี่ยต้องรอชาร์จเหรอชิบหายแล้วเฮ้ยเหลืออีก3อันแน่พหนุ่มหน้ามนเฮ้ย อ๋อนึกว่าอยู่นี่โอ้โห อ๋อละ มึนตึบจังหวะนี้คือมึนตึบแล้วแบบมึนนานจังวะโอ้โห ยัง เอาละอันนั้น มึงเอาเดี๋ยวปิด เฮ้ย มันจุกมัน อุ้ย มันวู้มันวู้ โดนแล้วหนึ่ง
หวดให้เจ็บไปถึงหัวใจ
เจ็บไปทั้งหัวใจ เจ็บไป เอ๋ ไอ้ไงล่ะ ไงล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ โอ้แล้วแบบสวดอภิธรรมกันแล้ว อุ้ยมีโดนเอาดิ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 วิ่งยาวๆคุณดิใครจะเร็วกว่ากันใครจะเร็วกว่ากันใครจะเร็วกว่ากัน
หวดไปเลยโว้
ลิ้นพันหมดแล้ว
ย
เอาดิไปไหนละจ๊ะโอ้ยดังเออเลย <laughs> โอเคได้ยินเสียงแล้วดังเออเลยโอ้โหแล้วแบบไปไหนแล้ววะโอ้โห มันยังเหลือไอ้ตัว ผมอยากจัดการคนเดิม มัน
ตีด้วยอุปกรณ์
อุปกรณ์ ตีด้วยอุปกรณ์อีกทีหนึ่ง
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ลองไม่ลก ไม่โดนไม่โดน เชือดซะเลย เอาว้าวแต่ที่สะใจจัดๆฮะจังหวะนี้ฮะโอ้โหเอาล่ะคือเหลืออีก2คนไปไหนแล้ววะ นี่ไงอยู่นี่ไงโอ้โหจะเอ๋ตัวเองจะเอ๋ตัวเอง โอ้โห ไม่โดนเลย ไปโอ้แล้วแบบวิ่งไม่ทันทำไมวิ่งเร็วจังวะโอ้เร็วเกินอะไรเนี่ย วิ่งเร็วเกินแล้วไปชุบแน่เลยว่ะ อุ้ยโดนเหมือนกันเราก็โดนเหมือนกันต่างคนต่างโดนกันไปจังหวะนี้ ผมว่านะจัดการไอ้น้องนักเรียนอะ ไปไหนแล้ววะน้องนักเรียนอยู่ไหนวะ นั่นอยู่ข้างล่างชัวร์นั่นอยู่ข้างล่างชัวร์ มีคนสวดมีคนสวดสวดอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่ไง ใช่ปะวะอ้าว ชิบหายแล้วอยู่ไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนแน่เลย นี่ไงใครเนี่ยเอาน้องหนูจ๊ะเอ๋ตัวเองจ๊ะเอ๋ตัวเองจ๊ะเอ๋ตัวเอง อู้
ไปที
สักที เอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยหืนน้ำลายตัวเองแล้วแบบไม่มีเสียงแบบแอนนาเลยเหรอแอนนาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เอาว่าเหลืออีกกี่คนวะเนี่ย2คนสุดท้ายฮะอยู่ใสอยู่ใสบออยู่ใสอยู่ใสกันแล้วอยู่ใสกันแล้วจ้าเอ๋ตัวเองอยู่ใสกันแล้วอยู่นี่บอ อุ้ยตกใจกันหมดเลย ใส่วะใส่วะอันแน่อยู่นี่เองเอาละพี่น้องฮะบาดเจ็บกันไปบาดเจ็บกันไป ให้ฟังเสียงกันหน่อยไปไปเฮียจะ อันเดียว ว้าวว้าวแดกว้าวแดก เอ้ย
หวดไปเลยโว้
หวดไปเลยโว้ยมันจะไป ไหนแล้วไปนู่นว่ะหายแล้วขึ้นบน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 ตายห่าแล้วฮะ ไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่อยู่นี่จ้าเอ๋ตัวเอง เฮ้ย หมดยังหมดแรงยังหมดแรงทีเหอะนะวิ่งไม่ไหวแล้ว กูว่าหมดแรงแล้วเนี่ยจริงโอ๊ย ยังมีแม่นส่งท้ายด้วยนะ ไปไหนแล้ว วิ่งวิ่ง โอ้ เอ้ย หวดไปอีกหนึ่งทีอะไร อะมันจะ กระตุกเลยโอ้โหอะไรเนี่ยวิ่งวนเลยปะเนี่ยจ้าเอ๋อยู่นี่เองซ้ายมือโอ้โหมีแบบว่าเก็บอันนี้กันด้วยอ่ะเฮ้ย ไปใส่แล้วล่ะไปใส่แล้ว โอ้ยเฮ้ยออกไม่โดนไม่โดนแล้วไอ้หนู แม่มเขาให้
ขอไปแล้วกันนะ
ขอไปแล้วกันนะมือนี้ จะเก็บสะสมเมื่อชิงโชคเอาล่ะคนสุดท้ายหยุดใส่ว่ะคนสุดท้ายหยุดใส่ว่ะ ไม่ไหวแล้ว กูจะเป็นบ้าแล้ว มันหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีจริงเนี่ย มันหายตัวลุงยามพี่ยามหายตัว อ้าวชิบหายมีออดแอร์ด้วยเฮ้ยโอ้โหยังเกิดใหม่อีกเหรอ เกิดใหม่กันอย่างนั้นเหรอ อุ้ย บูมเกิดเป็นโกโก้คัน อ้าว เอาไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย โอ้เลือดอย่างนี้เลือดอย่างนี้เอาให้ตายไปข้างนึงไปใส่แล้วว่ะไปใส่แล้วว่ะ อุ้ยโดน ปะทุก เอามันมีตันใส่กูอีก มีตัน เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโดนอีก อะไรกันครับเนี่ยไม่นะโอ้โห ไปไอ้นี่ก็ได้ มันเลี้ยวกลับมาไหมเลี้ยวกลับ มันไม่เลี้ยวกลับมามันไม่เลี้ยวกลับมาไม่เลี้ยวกลับมาไม่เลี้ยวกลับมา อุ้ยอะไรครับเนี่ย กูขำอีกแล้ว โอเค รู้เรื่อง อุ้ยมึนโอ้โหมึนเลยมึนเลยเอาให้ตายเอาให้ตาย เดี๋ยว แต่ โอ้ โป้งชูกูเคยขวาช่วยขวา เฮ้ยมันยากมันเย็นมันยากมันเย็นมันลงกันอีกแล้วมันเป็นอะไรกับการลง อู้เอาดิเอาไอ้นี่ให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย เลือดน้อยๆหรือจะเอาไอ้นี่ดี ไม่เอาดีกว่า เอาไอ้ยุงยางไปไหนแล้ววะเดี๋ยวมันไปฮิวมันไปฮิวมันไม่ต่อเนื่องแต่มันไม่ต่อเนื่อง แต่มันไม่ต่อเนื่อง ไปไหนแล้วเวะ โอ้โห จ้าเอ๋ตัวเอง ไปใส่แล้วเนาะไปใส่แล้วเนาะเอ้าลุงยามตายตอนไหนวะเนี่ย เอาเพิ่งรู้ อุ้ยเอาเหลือคนเดียวสิเราอะโอ้โห อัดน้ำหนักหน่อยไหมอัดน้ำหนักหน่อยไหมเอาไงอุ้ย มันใจมึงมันได้ อุ้ยตัน มัน วิ่งวนเก่งแล้ว เฮ้ยลงป่ะ มึงเอา มันยังไงกันนะฮะ มันยังไง มันยังไง เอ้ย อุ้ย มันยังไงกันมันยังไงมันไม่ยอมให้โดนง่ายๆใช่ไหม มันไม่ยอมให้โดนง่ายๆใช่ไหม มันยังไงเอาไม่โดนจังหวะนี้เก็บตัวสุดท้ายแล้วขอดีๆของงามๆขอเน้นๆจะ อัดน้ำหนักไม่โดนเลยคนละฝั่งเลย โหวิ่งรอบวิ่งเป็นทอมแอนด์เจอรี่เลยนะ โอเค โอเค ไปยาวๆวิ่งไปมึงวิ่งไป มึงวิ่งไป กูไม่ไหวแล้ว โอ้โคตรเอา เพลินใช้ได้ฮะเฮ้ย อาจารย์อุ้ยมีหันกล้องฮะได้เห็นจ่าจ่าที่แบบถอดหน้ากากด้วย อยากจะกรี๊ดแต่กลัวข้างห้องด่าโอ้โห ผู้รอดชีวิตถูกจำกัดฮะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะซึ่งปกติผมเล่น killer ตัวไหนก็ไม่เคยฆ่าใครได้เลย <laughs> โอ้โหเพลิดเพลินกันไปฮะเอาว่ะ rank up ฮะ หนุกหนานหนุกหนาน โอ้โหเพลิดเพลินเพลิดเพลิน เอาละสำหรับตัวละคร The HEARTROCKER นะฮะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะฮะสำหรับคนที่ชอบพี่เอกแล้วก็อยากจะมาลองเล่นตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยต้องจัดมาเล่นให้ได้นะครับเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากครับผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ